ผมอยู่กับคุณตั้มนะครับ คุณตั้มครับ ฝากแนะนำบูธหน่อยครับ
ผมตั้มนะครับ หรือนรวิทย์มัธยันทนผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัท อี แอนด์ ซี Internetwork นะครับ จะมีโลโก้สีแดงๆนะครับ อี ซี ไอ เป็นตัวย่อนะครับบริษัทเราเป็น
อ๋อครับ
Integrator นะครับ แล้วก็เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายนะครับ สินค้าจากต่างประเทศ
โอเค
และทำสินค้าภายในประเทศด้วย
อ่าก็คือไม่ใช่แค่จำหน่ายอย่างเดียวแต่ made in Thailand ด้วยนะครับเป็นผลิตจากคนไทยด้วยนะครับ
Yes ครับ ใช่ครับแบรนด์แรกคือจะเป็นตัว Vehicle นะครับคล้ายๆกึ่ง Vehicle Drone Vehicle Drone ก็คือยานพาหนะนะครับ
What อันนี้หมายความว่าส่งไปและมีปืนด้วย
ครับ ใช่ใช่ครับ ก็คือโปรเจกต์เนี่ยเราจะขึ้นอยู่กับลูกค้า ตัวเนี้ยแรง recoil เท่าไหร่ ลูกค้าส่งให้เราได้
ครับ
เราจะมาคำนวณให้ ตัวที่ สอง เราสามารถติดกล้องได้ เราสามารถติดเซ็นเซอร์ต่างๆ ได้นะครับในตัวอุปกรณ์ เราสามารถเปลี่ยนล้อได้นะครับ
อ๋อ โอ้
แล้วก็การบังคับเนี่ยครับเราบังคับหลายรูปแบบมาก
ครับ
เราจะบังคับด้วยวิทยุ อาร์ เอฟ
อ่าฮะ
หรือเราจะใช้ Data Link ที่เป็น อาร์ เอฟ Coding ได้
โอเค
เราทำได้หมด
มันมันแตกต่างกันยังไงครับ Data Link อาร์ เอฟ กับ
โอเค ระยะครับระยะของ
Radio
อาร์ เอฟ ที่เป็นรีโมทคอนโทรลตัวเนี้ยเหมือนรีโมท
ครับอ่าฮะ
อ่ารีโมทรถรถของเล่นมันจะสั้นมาก
โอเค
อาจจะได้อยู่ที่ประมาณอ่ายี่สิบสามสิบเมตรสั้นมาก
ครับโอเค
แต่สิ่งที่เราทำครับ เราผนวกพ่วงกับอุปกรณ์ที่เรานำเข้ามา ตัวนี้จะเป็นวิทยุ Data Link จะไปผนวกพ่วงกับอุปกรณ์เขาเรียกว่า Ground Control System เนี่ยจะส่งสัญญาณได้ไกลขึ้นนะครับ
อ๋อ
ระยะตัวนี้นำเข้ามามีตั้งแต่ หนึ่งกิโล ห้ากิโล สิบกิโล
แต่ก็คือหมายความว่าจะใช้ตัวบังคับอันเดียวกันแต่ส่งสัญญาณไม่เหมือนกัน
ใช่ครับถูกต้องครับ
ถูกไหมครับ สามารถกันกระสุนได้เท่าไหร่ครับรถคันนี้
ณปัจจุบันตอนนี้ครับ
รถโดรนคันนี้
เหล็กเหล็กหนา ห้า มิล ความประสงค์ของเราจริงๆนะครับจุดประสงค์ของเรา เราต้องการให้รถคันนี้เป็นส่วนหน้า ชีวิตคนมันสำคัญ เราจะนำรถคันนี้ออกไปเป็นส่วนหน้าก่อน เพื่อที่จะไปตรวจการเจออะไรข้าศึกเท่าไหร่ยังไงถ้าเจอเราก็ชุดไปดูก่อน
อ่า อ๋อไปดูก่อน
จากนั้นเราก็เก็บข้อมูลครับกลับเข้ามา แล้วสามารถเดินได้ไหม สามารถเข้าตีได้ไหมอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
อ่า โอเค
และส่วนที่สองภาคส่วนด้านบนครับ อันนั้นก็เป็นส่วนหน้าเหมือนกัน ตัวนี้จริงๆแล้วจะมีคอนเซปต์เราจะมีโดรนอยู่ตรงนี้ multi-rotor อยู่ตรงนี้
<laughs> เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ไม่ได้ระเบิดที่ทิ้งอยู่
เลยครับ
ติดปืนเลย
ใช่ครับ ตอนนี้เราทำได้คือแรง recoil ของปืนเนี่ย ตอนนี้สมมติใส่ เอ็ม สิบหก เราได้ recoil ได้เอ่อ multi-rotor ที่สี่โรเตอร์หรือแปดโรเตอร์นะหนึ่งนัดต่อหนึ่งครั้ง เป็นการยิงขู่นะครับ
อ่าฮะ
หรือว่าเราจะยิงจริงๆก็ได้ เราสามารถจะ
แล้วมันมันจะเล็งยังไงอะครับ
ใช้ซอฟต์แวร์ครับ
Really
ครับจะไปเขียนซอฟต์แวร์ขึ้นมา
ก็คือ อันเนี้ยกล้องมันอาจจะอยู่ตรงนี้แต่กระสุนออกมาจากตรงนี้แล้วมันสามารถที่จะเล็งด้วยกันได้อะครับ Oh my god
ใช่กล้องกล้องอยู่ตรงนี้ครับ ใช่ ใช่ครับ เราเราเคยเคยทำมาแล้วด้วยนะครับ ตัวไกปืนจะเห็นอยู่ด้านในครับจะเป็นตัวดีดอยู่ด้านใน
เออ
เป็นโรเตอร์อยู่ตรงนี้ครับ แล้วจุดสำคัญของตัวโดรนใน solution เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นในอนาคตนะครับ
เออ
เวลาเราไปบินตอนกลางวัน
อ่าฮะ
กล้อง อี โอ ไอ อาร์ หรือกล้อง thermal ของเราเนี่ยถ้ามีความร้อนของพื้นผิวมันสูงๆขึ้นมาเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
หรือกล้องเกิดมีปัญหาขึ้นมาเราจะไม่เห็นเลยข้าศึกอยู่ฝั่งไหน
ครับ ถูกอ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ เราจะไม่เห็นข้าศึกอยู่ฝั่งไหนข้าศึกใช้อะไร ใช้วิทยุ เราเลยทำตัว ดี เอฟ ขึ้นมาหรือ Defy Radio ที่เสาอากาศ ห้า เสาเนี่ยนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับตัว control นี้ อย่างเช่นตอนเนี้ยมีการใช้คลื่นความถี่เท่าไหร่มั่งนะครับคลื่นความถี่ที่เราเซตไว้คือ สองพันหนึ่ง ก็คือคลื่นความถี่ของ Wi-Fi มีคนใช้เยอะมากครับบริเวณนี้เยอะมาก
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
เรานับตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ นับฝั่งนี้ที่ทางนี้เป็นศูนย์นะครับ
อ่า อ่าฮะ
เราเช็ค configuration ครับ ผมเปลี่ยนเป็นใช้คลื่นความถี่จริงขอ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 งทางผู้ใช้เลยนะครับแดน
โอ้ยตอนนี้ไม่มีใครแล้วอ่ะเนื้อคนน้อยลงเยอะเลย
นะ ใช่เพราะว่าอันนี้คือคลื่นความถี่ที่เขาใช้อยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ
และมีหลังบ้านนิดหน่อยครับในคลื่นความถี่สองสี่เจ็ดเรามองตรงทิศทางนี้คือศูนย์อันนี้อันนี้เรา
เออเออเออ โอเค
simulate ให้ฟังนะครับ อันนี้คือ base station ของเรา
อ๋อ
อันนี้คือเส้นแบ่งกลางระหว่างประเทศเราและ enemy
โอเค
เราอยากรู้เขาใช้อยู่ทิศทางไหนครับ เช่น
อ๋อ
บอกว่าเฮ้ยเนี่ยทิศทางเนี้ยเขาใช้อยู่เราอาจจะอ้อมมาตีฝั่งนี้ก็ได้
อ๋อ
คือคือเราตาเรามองไม่เห็นแล้ว
คือคือหมายความว่าเราใช้อ่าสัญญาณเขาเครื่องความถี่สัญญาณเขา
คลื่นความถี่ครับ เช่นความถี่ เราจับเขาก็เป็นไทยทำทั้งหมดครับ
โอเค
แล้วเราก็ migrator กับระบบครับ
เยี่ยมเลยที่ผมอยากทราบคือตัวนี้ตัวนี้คืออะไรครับ
โอเค โอเค อันนี้คือเราจะให้ความสำคัญกับส่วนหน้าที่เราบอกพี่แดงไปเบื้องต้นตัวเนี้ยจะเป็น Survey Dog ต้องใช้คนทำต้องใช้คน Remote Control เพราะมันคือ Survey Dog คนที่จะทำก็คือส่วนหน้าที่เป็นอยู่ในกับ Ground Control System
โอเคครับ
เขาต้องเดินเส้นทางนี้ทุกวัน
ถ้างั้นถ้าเกิดมันเป็นมนุษย์บังคับอยู่ดี ถ้างั้นทำไมต้องเดินด้วยครับทำไมล้อแบบอันเนี้ย
โอ้
ไม่ดีกว่า
อ่าเรื่องพื้นผิว
อ๋อ
เรื่องที่อาจจะต้องปีนขึ้นโขดหิน
อ๋ออาจจะต้องขึ้นบันได
อ่าใช่ครับมันมี plumbing มันมีทุกอย่างเลย
โอเคเออมามาแล้วฮัลโหลเขามีชื่อไหมครับ
ครับ อ่าตอนนี้ผม
หรือว่ารุ่นอะไร
อ่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆ เนี่ยเราถึงบอกว่าเราเป็นเราเป็น migrate นะครับ เราเป็น migrate หรือ integrator ครับ
อ๋อ
he control that
อ๋อ
เพราะว่าส่วนอันนี้เราจะมองเขาว่าเป็นส่วนหน้า
ลองได้ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวให้เขาสอนนิดนึงครับมันจะยากนิดนึงฮะ คนที่ control อยู่ส่วนท้ายครับ ก็สามารถ control ระยะไกลได้นะครับพี่แดน โดยที่เราจะมีการ control พ่วงกับตัวที่ผมบอกว่า อาร์ เอฟ Data Link ได้ถึง สองกิโล ห้ากิโลได้หมดเลย ภาพนี่จะเป็น real time ภาพวิดีโอนะครับ จะเป็น real time ให้เราเห็นเลยว่าเราเดินไปตรงไหนบ้างนะครับ ส่วนภาพที่เราเก็บกลับมาแล้วเนี่ย น้องก็จะให้อย่างนี้ครับ นี่เราทำ generate มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นตัว mapping เห็นไหมฮะ เป็น ทรี ดี mapping โดยเขียนซอฟต์แวร์โดยพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารอากาศตัวนี้คือ ทรี ดี Radar
อ่าฮะ
ทรี ดี Radar ตัวนี้คือ จี พี เอส
อ๋อ
คือเวลาใช้อยู่ใน Battlefield นะครับ ส่วนหน้าของเขาเนี่ยก็คือจะเก็บข้อมูลให้เรา เก็บพิกัดให้เรา
โอเค โอเค
ในแต่ละก้าวที่เขาเดินออกไป จากนั้นเนี่ยเขาเอาข้อมูลกลับมา
อ่าฮะ
เอามา analyze ในซอฟต์แวร์เขาก็จะได้พิกัด ตัวเนี้ยคลาดเคลื่อนไม่เกินสามมิลลิเมตร
โอ้โหละเอียดมากเลย
ใช่ครับ
ล้มไหม
อ่าผลักได้ครับผลักได้
ล้มไหมครับ
ผลักได้เขาจะมี sensitivity
อุ้ย What มันคือถ้าเกิดมัน lose balance
ครับ
ถ้าเกิดเขา lose balance เขาจะตั้งตัวอีกทีอะครับ โอ้
มันจะพยายามมันจะพยายามตึงไว้แต่ถ้าเรา
มันมันมันเหมือนกับผมผลักมนุษย์อะแล้วก็เขาจะแบบ เฮ้ยเฮ้ยอย่านะ อย่านะ มันรู้สึกเหมือนอย่างนั้นเลยอะ
ใช่ครับแต่ตัวตัวนี้มีความสำคัญยังไง
โอ้โห
คือเราจะไม่เอาชีวิตคนเข้าไปเกี่ยว
อ่ะ
คือสมมติว่าพี่เดินทางนี้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เมื่อวานต้นไม้เต็มอยู่เลย
ครับ
แล้วพรุ่งนี้เราต้องเข้าตีทางนี้
อ่าฮะ
ตัวนี้จะเก็บข้อมูลมาแต่วันรุ่งขึ้นเนี่ยเราไปเก็บข้อมูลมาแล้ว ป่าโดนถางมาหมดแล้ว เราต้องเปลี่ยนยุทธวิธีการเข้าตีแล้ว
อ๋อ เข้าใจละ โอเค
คือเราเราเราเห็นเขาเป็นคน
มาถ้างั้นจริงๆแล้วทั้งสองตัวเนี่ย มันก็คือพูดง่ายๆคือ scout ในอนาคตไปหาข้อมูลมาใช่ไหมครับ
ใช่ ข้างบนด้วยครับสามตัวทำงานร่วมกัน
อ่าสามตัวนี้ทำงานร่วมกันเยี่ยมเลยทำให้ชีวิตปลอดภัยขึ้นแล้วพร้อมๆกันได้ข้อมูลมากขึ้นนะครับ
ครับ ใช่ครับ
โอเค เยี่ยมขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับข้อมูล
ครับพี่ครับขอบพระคุณมากครับอย่างนี้ครับ
นะครับผม ได้